ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เห็นดราม่าอะไรประมาณนี้มาแล้วเกี่ยวกับการจุดพลุปีใหม่ไทย แล้วหมาแมวเนี่ยตกใจบางทีก็วิ่งหนีหายออกจากบ้านไป บางทีก็กลัวจนแบบว่าข่วนประตูเลือดออก บางตัวนี้วิ่งไปโดนรถชน ไม่ใช่แค่ปีใหม่นะ บางทีเทศกาลต่างๆ บางคนนี่ทะลึ่งมากจุดกันแบบว่าไม่ดูเวลาเลย บางทีจุดตั้งแต่5โมงยันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยังไม่เลิกจุด แบบว่าพลุไม่หมดหรือว่าไปซื้อมาจุดเพิ่มแล้วส่วนมากที่เห็นเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่พลุที่เป็นแสงสีนะ มันจะเป็นแนวเน้นเสียงมากกว่าเสียงดังไว้ก่อน แสงอะไรนะไม่ค่อยมีหรอกก็จะเป็นเด็กน้อยจุดแบบนั้นกัน มือไม้ก็แหกกันไปหมด แต่ทีนี้ครับ ต่างประเทศเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มานานมากแล้วนะ ก็คือการฉลองแบบไม่ต้องมีพลุ บางทีนะก็เป็นพลุที่ไร้เสียงอาจจะมีเสียงจึงนึงแบบว่าปุ๊จบอย่างนั้น อย่างเนเธอร์แลนด์ ตามเมืองใหญ่ๆในเยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์เขาน่ะไม่ได้แค่รณรงค์กันขำๆนะเขาแบนกันจริงๆเลย อย่างล่าสุดนะรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เขาก็เพิ่งเคาะกฎหมายเตรียมแบนการขายพลุให้กับบุคคลทั่วไปอย่างเด็ดขาด ก็คือคนที่สามารถซื้อได้นะมีใบอนุญาต ซื้อไปประกอบกิจกรรมคือเขาจุดตามเวลาที่กำหนดแบบนั้น คนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ขายให้เพราะเขามองว่าสวัสดิภาพสัตว์มันไม่ใช่เรื่องรอง ชาวต่างชาติเขามองว่าพลุหนึ่งนัดที่พุ่งขึ้นฟ้ามันก็คือระเบิดเวลาสำหรับหมากับแมว คนไทยก็จะมีความคิดอยู่2แบบ2ประเภทนะ ฝั่งหนึ่งก็มองว่าก็ปีใหม่นะจุดเฉลิมฉลองจะเป็นไรไป ปีหนึ่งมีครั้งอะไรแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ มันก็อันตรายต่อสัตว์จริงๆแบบนี้ เพื่อนๆอยู่ฝั่งไหนกัน ทีเนี้ยพลุไทยน่ะพอจุดขึ้นมานะต่างชาติมาเห็นโอ้โหเฮ้ยยังจะจุดกันเสียงดังแบบนี้อีกเหรอในมุมมองต่างชาตินะ หลายคนบอกว่าต่างชาติเขาชอบที่ไทยจุดพลุถึงได้มาเที่ยวไทยกันไม่ใช่นะ เขาก็แค่อาจจะตื่นตาตื่นใจนิดนึงเพราะว่าประเทศเขานะแบนกันไปนานแล้ว แต่ว่าในส่วนลึกของเขาเขาก็มาบ่นกันอย่างใน Expat คนหนึ่งเขาบอกว่าไม่ทนแล้วปีเนี้ย มีการถกเถียงกันหนักมากว่าทำไมไทยถึงจุดพลุได้ทุกที่ทุกเวลากันขนาดนี้ มีเคสหนึ่งที่เป็นไวรัลไปทั่วโลกเนี่ยนะก็คือภาพของผู้หญิงไทยคนหนึ่งเข้าไปกอดปลอบสุนัขจรจัดริมถนนท่ามกลางเสียงพลุสนั่นกรุงเลยชาวต่างชาติเขาแชร์กันไปทั่วเลยครับพร้อมกับคอมเมนต์ที่อ่านแล้วโอ้โหสะอึกเหมือนกันอย่างเช่น หัวใจคนไทยนะใจดีมากเลยนะที่ช่วยปลอบมัน แต่ทำไมระบบแล้วก็กฎหมายในไทยถึงได้ใจร้ายปล่อยให้มีการจุดพลุทำร้ายสัตว์แบบไร้ทิศทางขนาดนี้จากออสเตรเลียคนนี้ แล้วมีชาวต่างชาติหลายคนนะเขาขยี้ประเด็นเรื่องนี้กันหนักมากเขาอธิบายว่า คุณรู้ไหมว่าหูของหมาแมวนะไวต่อเสียงมากกว่าเรา 4-7 เท่า ก็ลองนึกภาพดูถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงพลุดังระดับ100เดซิเบลนะ นี่ก็หนวกหูมากแล้วนะสำหรับเราคือหูจะแตกแล้วล่ะ แต่สำหรับหมากับแมวครับความรู้สึกจะเหมือนมีระเบิดมาลงอยู่ข้างๆหูเลยระดับ4เท่าถึง7เท่าขึ้นไปแบบที่เรารู้สึกว่าปวดหูมากมันจะรู้สึกแบบว่าวิ่งวิ่งตลอดเวลาหัวเกิดมึนงงคิดอะไรไม่ออกสับสนประมาณนั้นนะที่เขาบอก แล้วก็มีในเว็บบอร์ดที่มีฝรั่งคนหนึ่งเขาโพสต์ระบายความในใจยาวเลย ประมาณว่าผมน่ารักลอยกระทงรักปีใหม่ไทยนะแต่ว่าผมน่ารับไม่ได้ที่เห็นหมาจรจัดวิ่งเตลิดไปโดนรถชนตายเพราะว่าเสียงพลุ มันคือความสนุกที่โหดร้ายเกินไปสำหรับผม ในบ้านของผมที่ลอนดอนน่ะเรามีการจำกัดเวลาชัดเจนเลยคนจุดพลุกันได้แต่ว่าจุดได้ตามอำเภอใจในซอยแคบๆแบบในกรุงเทพแบบนี้ไม่มีหรอกจะต้องถูกตำรวจรวบทันที คอมเมนต์ความคิดเห็นของต่างชาติค่อนข้างจะหลากหลายมากครับเดี๋ยวผม แบ่งมาเป็นสัก4กลุ่มนะประมาณนี้อย่างแรกเลยกลุ่มแรกเขาก็จะประมาณว่าหมาแมวที่ประเทศไทยนะดูเหมือนจะไม่มีที่พึ่งเลยนะก็คือเห็นใจต่อหมาแมว แนวสัตว์จรจัดนะอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงหมาแมวตามบ้านเขาบอกว่าเขาเป็นสัตวแพทย์อาสาจากเยอรมนีก็มาทำงานในไทย ฉันน่ารู้สึกใจสลายทุกครั้งเลยที่เห็นสุนัขในไทยพยายามขุดดินหรือว่ามุดไปใต้ท้องรถจนโดนรถทับ ในยุโรปเราอาจจะมีพลุแต่ว่าเราแทบไม่มีหมาจรจัดบนถนนที่ต้องเผชิญชะตานี้โดยลำพัง การจุดพลุในเมืองที่มีสุนัขจรจัดหลายหมื่นตัวอย่างกรุงเทพมันคืออาชญากรรมต่อเพื่อนร่วมโลกดีๆนี่เอง ถ้าเป็นดนตรีสบายๆอย่างแมวมโหรีนี่หมาแมวน่าจะชอบอยู่นะทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายไทยครับประมาณว่าหย่อนยานเขาบอกว่า คนไทยหลายคนนะจุดพลุเหมือนจุดไม้ขีดไฟ ผมเห็นเด็กๆนะขว้างประทัดลงพื้นริมถนนที่มีคนเดินพลุกพล่านด้วย แล้วหมาแถวนั้นนะก็สะดุ้งจนแทบช็อกเลยในประเทศของผมการซื้อพลุต้องมีการตรวจสอบอายุและจำกัดประเภทอย่างเข้มงวด แต่ที่นี่ดูเหมือนว่าใครมีเงินก็ซื้อระเบิดขนาดย่อมไปจุดที่ไหนก็ได้นี่มันสะท้อนถึงการขาดความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็ประมาณว่าแนะนำ เขาบอกว่าปัญหาไม่ใช่การจุดพลุแต่ปัญหาคือการเซอร์ไพรส์โดยไม่บอกกล่าวผมน่าเลี้ยงสุนัข2ตัวถ้าผมรู้ว่าโรงแรมริมแม่น้ำจะจุดพลุตอน 2 ทุ่มผมก็จะย้ายพวกเขาไปอยู่ในห้องเก็บเสียง แต่ในไทยบางครั้งวัดก็จุดงานบวชตอนเช้ามืดก็จุดงานศพอยู่ดีๆก็จุดหรือว่าอีเวนต์เปิดตัวตอนบ่าย 3อะไรแบบนี้ก็จุดแบบไม่มีการเตือนล่วงหน้า สิ่งนี้แหละที่ทำให้น้องหมาเตลิดหายไปจากบ้าน แล้วอีกคนเขาก็บอกว่าโลกนะเปลี่ยนไปแล้วปี 2026 แล้วทำไมเรายังใช้ดินปืนเสียงดังถล่มทลายกันอยู่อีก เมืองในอิตาลีน่ะใช้พลุไร้เสียงกันมานานแล้วนะแสงสวยเหมือนเดิมแต่ว่าเงียบกริบเลยทำไมเทศกาลใหญ่ๆในไทยไม่นำร่องเรื่องนี้ประเทศไทยมีเทศกาลเยอะมากแต่ทำไมเขาไม่ดูแลอะไรแบบนี้เลย ถ้าไทยทำได้นอกจากจะช่วยสัตว์แล้วยังจะได้รับคำชมในฐานะผู้นำการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนอีกด้วย อันนี้ก็คือความเห็นของต่างชาตินะ ที่เราคิดว่าเขาชอบมาประเทศไทยเพราะมีการจุดพลุเสียงดังไม่ใช่ ประเทศเขาก็มีพลุเหมือนกัน ทำเหมือนกับว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีพลุอย่างนั้นล่ะ แต่ว่าประเทศเขาเป็นพลุที่ไร้เสียงซะอีกคือน่าจะดีกว่าละมั้งอ่ะเขาเปลี่ยนไปใช้3สิ่งนี้แทนพลุแบบดั้งเดิมก็คืออย่างแรกนะพลุไร้เสียง แสงนะสวยเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าเสียงมันเบาลงมากจนไม่ทำร้ายโสตประสาทของสัตว์ อย่างที่2เป็นการโชว์โดรน ประมาณว่าโดรนแสงสีปล่อยให้บินไปบินมาตามที่เราตั้งโปรแกรมนะ สวยกว่าล้ำกว่าแล้วก็ไม่สร้างขยะเหมือนโชว์เปิดโอลิมปิกที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องบรรยากาศมันอาจจะไม่ได้ อย่างที่3ก็เป็นเลเซอร์โชว์ก็คือการเปลี่ยนทั้งตึกให้เป็นงานศิลปะเลย เป็นรูปร่างต่างๆ เป็นลายต่างๆนะ มันก็ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยกว่า100 เท่า แต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศมันก็คงจะไม่ได้เหมือนกันผมว่า เพราะงั้นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะดีสุดละคือพลุไร้เสียง หรือไม่ก็พลุแบบปกตินั่นแหละ แต่ว่าจุดให้มันตามเวลาแบบเป๊ะๆเลยเขาจะได้เตรียมการได้ทัน ทีนี้พอชาวบ้านรู้เวลาแล้วว่าจะจุดกันตอนไหนพอถึงเวลานั้นทุกคนจะได้เดินมาเงยหน้าหน้าบ้าน ดูแสงพลุสวยๆ สรุปก็คือต่างชาติเขาไม่ได้มองว่าพลุคือความสวยงามอย่างเดียวแล้ว เขามองว่ามันคือตัววัดระดับความศิวิไลซ์ของเมืองนั้นๆเลย ว่าใส่ใจสิ่งมีชีวิตรอบข้างมากแค่ไหน เขาก็ทิ้งท้ายกันไว้ว่าเรานำมาเที่ยวเมืองไทยเพราะว่ารักคนไทยรักธรรมชาติที่นี่ แต่ถ้าการมาเที่ยวของเรานะ ต้องแลกกับการเห็นสัตว์ที่ตื่นกลัวจนตายเนี่ย เราก็พร้อมที่จะเลือกไปเที่ยวเมืองอื่นที่เงียบสงบแล้วก็เป็นมิตรต่อสัตว์มากกว่า อ่ะ และนี่ก็คือความรู้สึกของต่างชาติ แล้วก็น่าจะเป็นคนไทยอีกหลายๆคนเลยผมว่านะ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ แต่สำหรับผมนะ ไม่ใช่แค่หมาแมวนกอะไรหรอก คนเฒ่าคนแก่เด็กทารกอะไรเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเสียงพลุมันก็คือเสียงระเบิดนั่นแหละอ่ะก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ